สวัสดีค่ะอยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ อู้ฝนตกหนักแน่เลย เมื่อวานฝนตกหนักไง อะไรอ ไหนล่ะ อุ้ยดูเลย ลึกมากนะตรงเนี้ย ไหนเสียงไผ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เจ้าของรถคันนี้ ทำงานอะไรคะ อ๋อพี่เต้ยนะ พี่เต้ยสวัสดีค่ะ นะคะ รถถ่าย โอ๊ย โดนหนู สวัสดีนะคะทุกคน กูน วันนี้ไม่ได้ทำงานนี่พี่เต้ย วันนี้ไม่ได้ทำงานนี่ ทำไมล่ะ หนูสาจะมาถ่าย ทำงาน
ซามูไรวิ่งอยู่นั่น
วิ่งอยู่บ่ พี่เต้ยพาไปถ่ายซามูไรด้วยนะ มาดูบรรยากาศล้างรถคันนี้นะคะ เดี๋ยว ร้อนค่ะแต่ว่าลงแป๊บเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับทีมงานซับอุไรนะคะ ในอุ้ยเรามาปุ๊บร่มพอดีเลย นี่นะเขาก็แบบกำลังเซะดินอยู่เมื่อกี้เขาก็พากันเซะดินกันเนาะ เออเราก็จะไปถ่ายกันอุ้ยใครอยู่ตรงนู้น ใครอยู่ตรงนู้นอ่ะป๋าตุงแน่เลย เดี๋ยว วันนี้ทีมงานเราอ่ะไม่ได้ทำงานนะคะ ก็เลยเพราะเพราะว่าเมื่อวานอ่ะฝนตกหนักมากนะคะ นี่ก็คือแบบแฉะหมดเลย วันนี้ก็จะ อันนี้ อันนี้ก็ ทีมงานซับอุไรนะคะ นี่ก็มาแวะมาถ่ายแป๊บนึง เดี๋ยวไปทักก่อน
ไปมาจากไหนวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องมิ่งดัมซิ่งไม่เอาไม่เห็นหน้าเห็นตานานละโอ้สวยขึ้นนะเราอ่ะ
ค่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้มาเลยไม่ได้เจอกันตั้งนาน
เออเป็นปีแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นปีครับ
มันเป็นปีแล้ว
อ่าน้องมิ่งดัมซิ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็มา
โอ้ เกือบไม่ขึ้นแหละ
งานใกล้ๆครับ กับ
<laughs> โอ้ยตอนนี้เราก็มา
ไม่ร้อนเหรอ
รออยู่ค่ะเดี๋ยวไปแป๊บเดียว นี่นะคะก็จะซันนี่นะคะ โอ้ย ลมจะปิว ดูเขาก็สูบน้ำออกนะคะทุกคนนี่ เจอกันตั้งนานเลย โอเค <laughs> นี่นะคะก็ทีมงานเราทำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าไม่ทำเพราะ ฝนมันตกหนักเกินไปหรืออะไร เท่าแก่สั่งหยุดนะคะ อืมแล้วก็ที่ไปล้างรถเมื่อกี้นะคะก็คือแบบว่าฝนมันน่าจะตก ติดต่อกันหลายวันแล้วนะคะ ก็เลยน้ำก็เลยท่วมไปถึงทางเลยนะคะเขาก็เลยไปล้างรถกันนะคะ โอ้คันนี้สีมิ้นท์ เมกา ค่ะของเราก็หยุดมาเลยนี่ แมคโครเอยสิบล้อเอยสิบล้ออยู่ไหนหมด ล้อหาย <laughs> ฝั่งทีมงานนู้นก็เห็นจอดอยู่นะคะ ซับอุไรทำก่อนละกันนะคะ วันนี้มิ่งมากับพี่เต้ยนะคะพี่ชายมิ่งเอง มีใครเคยเห็นแล้วบ้างหรือถ้าใครยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวมิ่งจะพาไปดูนะคะ โอ้ ถ่ายไม่ได้นี่ลืม โทษทีนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะ <laughs> ณัฐพัฒน์ เหมือนของมิ่งเลยมั้งเนี่ย ของเราก็ตตอนแรกที่เรามา ของชลบุรีนะคะ อยู่ที่นี่เราก็สูบน้ำออกเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าตอนแรกอะตรงนี้อะทั้งหมดทั้งหมดตรงนี้เลยนะคะเนี่ยเป็นเอ่อ เป็น เป็นน้ำหมดเลยนะคะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน เขาเรียกว่าเขื่อนสายหนึ่งอะค่ะ มันเป็นเหมือนเขื่อนเล็กๆตรงนี้แหละค่ะ โอ๊ย โอ้ตอนนี้มันมืดมาก อ๋อ ก็ต้องมีสะกิดดากนิดหน่อยนะคะ นี่ก็วิ่งเห็นวิ่งอยู่สองคันเนาะ คันสีม่วงแล้วก็ คันสีนี่แหละ สีโกเบนี่แหละค่ะ
น้องนี่ไม่ได้ไปเรียนหรอ
ไม่ค่ะ
เติม
อ่า อันนี้มิ้นก็จะแบบว่ามาแวะนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทีมงานเราไม่ได้ทำอ่ะ ทางมันไม่โอเคสุดอะค่ะทุกคน เขาก็เลยเอารถไถมาให้แบบว่า ทำทางก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันมันต้องมันต้องดันดักทุกรอบเลยอะ เนาะเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวดักลายเบิดอะค่ะ เราก็ร้อนเนาะเราก็อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้นะคะก็จอดอยู่ตรงนี้แหละ เราก็มาหลบอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ได้ดูมุมสูงนะ นี่ ก็จะแบบว่าอย่างที่มิ่งเคยบอกว่าเราจะแบ่งเขตแดนตรงนี้เลยนะคะ อืม กว่ากว่าฝั่งนี้จะทำเสร็จอะฝั่งนู้นอะคงยังไม่ได้ทำ อีกนานเลยอะ ตรงนี้ก็เย็นสบายดีเหมือนกันนะเนี่ย มาไกลนะคะ มาตั้งไกลแล้วก็ มาทำงานที่นี่ ดูรอบๆ ประมาณนี้นะคะ ฝั่งสีอันฟ้าฟ้าเขียวๆนั่นก็คือที่ ที่พักของทีมงานซามูไรนะคะ ส่วนอันนี้ อันนี้ก็ของทีมงานเรา นะคะ มาเสร็จยังพี่ ไปแล้วรถไถ อ่ะ ต่อจ้ะ เริ่มงานกันเลยจ้า เดี๋ยวดูว่ารอบนี้จะได้จะได้ ดันตูดไหม แต่คันแรกก็น่าจะไม่หรอกมั้ง มีแต่ตมเนาะ ทำไปก็แคะฟันไปนะคะ แมคโคร ถ่ายตัวเองด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูเบื่อ วันนี้หน้าซีดไปหน่อยนะคะ ไม่ค่อยสบายตัวเลยร้อนมาก จะนอนทั้ง จะแบบว่านอนพักสักนิดนึงแบบว่าเปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยก็ร้อนร้อน ออกมานอนข้างนอกก็ร้อนร้อนร้อนเหมือนกันอะเหมือน ไม่ได้ต่อให้เลยนะคะ อันนี้ก็ มาบ้านย่านะคะ มาเติมน้ำมันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ครับ